สวัสดีค่ะ ฮัลโหล test ฮัลโหล test ห้าสี่สามสองหนึ่งนี่แอนเองนะคะ ก็เอ่อ ไม่ได้พูดคลิปมาให้ฟังกันนานแล้ว มีล่าสุดคืออูคูเลเล่ที่ไม่สมบูรณ์ทีเดียว มีตะกุกตะกักมาก เป็นเป็นอย่างมาก แต่ก็หัดเล่นได้ประมาณหนึ่ง ไว้ถ้าเกิด วันที่ สิบเก้า ทุกคนมาดูเอ่อหมวย หมวยจะเล่นให้ดูต่อหน้าต่อตาสดๆกัน แต่ที่สำคัญ วันที่ สิบเก้า ทุกคนเข้าใจว่าหมวยเล่นรอบบ่ายรอบเดียวถูกไหมคะ จริงๆ เข้าใจใหม่ หมวยเล่นสองรอบ หมวยมาในนามของลาซิสตาด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาดูทั้งสองรอบ ยังไงถ้าเกิดใครมาดูรอบบ่ายแล้ว ก็อยากให้ดูรอบค่ำต่อไปเลย เพราะว่าหมวยคิดว่าน่าจะมีบ่ายขายหน้างานด้วย ยังไงก็ติดตาม แล้วก็มาให้กำลังใจหมวยกันเยอะๆนะคะ อย่างที่ไปโพสต์เอ่อหรือเข้าไปซุ่มๆอยู่ในบ้านดึกๆบ่อยๆ ก็แค่อยาก เอ่อ ลาดตระเวนให้รอบบ้านว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหม คือคอยทำให้ สถานการณ์สงบสุข แล้วก็อยู่ในในเหตุการณ์ที่แบบเป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้จะอัดคลิปมาให้ฟังอย่างนี้บ่อยๆ เพราะเชื่อว่าจริงๆ เราไม่ค่อยช่วงพักนี้จะไม่ค่อยมีรูปที่แบบจริงจังไปให้ทุกคนดูเท่าไหร่นัก ก็ช่างกล้องหายไปหลายคนอยู่ เดี๋ยวช่างกล้องจะจะกลับมาในไม่ช้านี้ ถ้าเกิดใครว่างจะอาสาสมัครมาเป็นช่างกล้องหมวยก็ตามมาได้นะคะ ทุกงานก็จะมีตารางงานบอกอยู่แล้วยังไงก็ไปติดตามกันได้ เพราะว่าจริงๆแล้วหมวยต้องการกำลังใจจากทุกคนมากๆอยู่เหมือนเดิม แล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูการเจริญเติบโตในการทำงานของหมวยให้มากขึ้น แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดทุกคนมาให้กำลังใจหมวยเยอะๆ งานทุกงานที่มันดีอยู่แล้ว หมวยก็จะยิ่งทำให้ดีมันดีขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะยังไงก็ขอกำลังใจทุกๆคนแล้วก็ขอให้ทุกคนมาดูในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้มีสองรอบหมวยเล่นสองรอบเลยนะคะ ก็มาดูกัน เอ่อบัตรไม่แพงหรอก อยู่ที่ โอ้โหรู้เรื่อง หมวยจะหมวยไปคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดมาด้วยหมวยจะเต้นอันนี้ให้ดูเพื่อเป็นการปิดเอ่อปิดคลิปนี้ จะได้สมบูรณ์ไม่แพ้กับโอคูเลเล่ของหมวย Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอจะไม่ถึงยาว ชิวๆมาชิวๆชิวๆหนึ่งสองสามชิวๆได้ไหมรู้ไหมรู้ใจฉันปลิว รักเธอมากเลยมากเกินมาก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 มั่วไหม Don't you สุดสักกระต่าย I hate you like me จะน้ำตาออก my eyes มาดูหมวยด้วยนะ ใครไม่มาดูนะ หมวยทำอะไรไม่ได้หรอก ตัดได้ ใครไม่มาหมวยก็ทำอะไรไม่ได้หรอก แต่ตอนนี้เป็นเวลาค่ำทีเดียว หมวยเพิ่งซ้อมเสร็จหมวยขอกรุณา เออขอขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ แล้วก็คิดถึงทุกคนนะ หวังว่าจะมีคนดูคลิปนี้บ้างนะคะ